เราไปขอที่โน่นที่นี่เราไปจุดธูปจุดเทียนไหว้บอนขอที่โน่นนี่มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่ขอจากใครเลยมันขอจากตัวเราเอง นะ ท่านขอเราสิแล้วเราจะให้ นะ ขอเชื่อรับนั่นเองนะนี่คือหัวใจของ การใช้กฎแรงดึงดูด เมื่อขอ ก่อนที่เราจะขอเราก็ต้องเชื่อก่อนว่าสิ่งที่เราขอไปนั้นแน่นอนว่าเราต้องได้มา ขอเชื่อรับท่านขอเราสิแล้วเราจะให้ ท่านขออะไรมาเขาจะประทับรับเรื่องไว้หมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดที่เราขอที่เรารู้สึกขอที่เราพูดที่เราคิดถึงที่เรารู้สึกถึง เจ้ายักษ์กินีตัวเราก็จะ รวบรวมไว้หมดทุกอย่าง เมื่อได้เวลาที่สมควรเมื่อได้เวลาที่เหมาะสม เขาจะ จัดสรรส่งมาให้เราทุกอย่างตามที่พระธัญวัฒน์ได้พิสูจน์มาหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อเราขอแล้ว เราก็ต้อง เปิดรับนะ อย่างที่พระอาจารย์พูดให้ฟังว่าขอแล้วเราก็ต้องเชื่อเชื่อแล้วเราก็ต้องรอรับรอรับด้วยความ เชื่อว่าสิ่งที่เราขอไปนั้นได้แน่นอน แบบไม่มีแรงต้าน เราต้องเปิดรับนะเราต้องมีความสุข